โอ้โอ
ชอบไหม
โลก
แต่อันนี้ไม่ใช่ของเล่นแล้วนะคะอันนี้ของจริง อันนี้น้องต้องทำออกมานะ โอเคไหมคะ
น้องทำมันแรงได้ไหม ทำมันแรงได้ไหมคะอันเนี้ย ได้ไหมลูก
ได้
ไม่ได้ ทำมันแรงมันก็เจ็บสิคะ ชอบไหมคะ
โด
เดี๋ยวให้ครูแจ็คมาช่วยเนาะ
ลูก ชอบสีแดง
จะให้มาสเตอร์แจ็คมาสอนลูก
เราอยากเอาที่นั่งได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
มาดึงมา ลากมา
นั่งจะบินเลือกไม่ไหว
อืม
อยากนั่งอยากนั่ง
ลองขึ้นไปนั่งสิคะ
ลองขึ้นสิ
อ่ะ ลองขึ้นไปนั่ง ให้อุ้มเหรอ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าอุ้ม
โอ้ปลั๊กไม่พอ
เธออุ้มลูกนั่งแป๊บหนึ่งได้ปะ
อ่ะน้องนั่ง ฮึบ
นั่ง
แป๊บนึง มีปลั๊ก
โอ้ยอุ้มมาหน่อยอุ้มลงมาหน่อย ดูดิ
ระวังมันอย่าไปเพิ่งไปดึงมัน
แม่ตอนนี้จะหมดไฟแล้ว
อย่าเพิ่งไปดึงมันจีเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน
น้องไม่ต้องใส่หรอกหูฟังอ่ะ
ใส่ที่ใส่